Hi everyone วันนี้นะคะโอจะมาเสนอในหัวข้อ English greeting ค่ะ นั่นก็คือการทักทายกันเป็นภาษาอังกฤษนี่เองนะคะ ทุกคนจะคุ้นเคยใช่ไหมคะกับคำว่า How are you? I'm fine, thank you, and you? Sit down, please อย่างนี้ใช่ไหมคะตอนเราเรียน เพราะเราเรียนประโยคนี้กันมาตั้งแต่เด็กเลยก็ว่าได้ตั้งแต่เริ่มเรียนภาษาอังกฤษเลยนะ แต่จริง ๆ แล้วในภาษาอังกฤษนะคะ เจ้าของภาษาเขาไม่ได้พูดกันแค่ how are you, I'm fine, thank you นะคะ คุณมีหลายอย่างมากมายเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะคำทักทายยอดฮิต how are you or how are you doing ความหมายเหมือนกันเลยค่ะ แปลว่าสบายดีไหมนะคะ เราสามารถตอบได้หลากหลายแบบค่ะ เราสามารถตอบได้ว่านะคะ อย่างแรกเลยก็คือ I'm fine ที่เราเรียนกันมาตั้งแต่แรก I'm okay, I'm good, I'm alright, I'm not bad เราสามารถตอบได้หลายแบบเลยค่ะ อีกอันหนึงนะคะที่เราเคยได้ยินก็คือ how is going ก็คือ how is going นะคะ ก็คือ how is going มันหมายความว่าเป็นการถามว่าเฮ้ยชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง เราไม่สามารถตอบว่า I'm fine ได้ค่ะ ให้เราต้องตอบด้วยว่า is เพราะเขาถามถึงชีวิตของเรานะคะ ให้ตอบว่า it is fine ให้ตอบว่า it is fine, it fine, it's good, it nice, it wonderful อะไรก็ได้ค่ะ ให้ขึ้นต้นด้วยว่า is นะคะ it is อะค่ะ ก็จะถามว่า how are things นั่นหมายความว่ามันเป็นยังไงบ้าง เราก็ตอบไปว่า they are good, they are fine, they are okay คือตอบได้หลายแบบมากเลยนะคะ หรืออีกคำถามหนึ่งก็คือเขาอาจจะถามเราว่า how have you been เราก็สามารถตอบได้ว่า I have been fine นะคะ คือ I've been fine ก็คือฉันสบายดีที่ผ่านมานะคะ บางครั้งนะคะเขาอาจจะถามว่า what's up เราจะได้ยินคำนี้ยอดฮิตเลยใช่ไหมคะว่า what's up ใครๆก็เอ้ย hey man, what's up นั่นหมายความว่า เขาจะถามแล้วว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ ให้เราตอบไปเลยค่ะ I am studying ตอนนี้ฉันกำลังเรียนอยู่ หรือตอบว่า I am eating lunch ตอนนี้ฉันกำลังกินอาหารกลางวันอยู่นะคะ อีกประโยคนึงนะคะ ในการทักทายเราอาจจะได้ยินว่า what is going on นั่นหมายความว่าแปลว่า what is happening นะคะ ก็คือมันเกิดอะไรขึ้นอยู่ณขณะนั้น เราสามารถตอบได้ว่า I am cleaning my house นั่นหมายความว่าเรากำลังทำความสะอาดบ้านของเราอยู่ค่ะ ในกรณีที่แบบเฮ้ยสับสนนะจำไม่ได้ว่าแบบเออถ้าถามว่า how are you ให้ตอบว่า I'm good อย่างนี้ใช่ไหมถ้าแบบ how are things ก็ตอบว่า they are good คือสับสนนะจะ I หรือ they หรือ it อะไรวะ เพราะฉะนั้น play safe ค่ะ how are you ก็ตอบว่า good how is going good เนี่ยค่ะ แค่ good อย่างเดียวก็ได้ค่ะ หรือ fine คำเดียวนะคะ ในกรณีที่เราแบบไม่เข้าใจจำไม่ได้จริงๆ ก็เอาแค่สั้นๆ play safe ค่ะ เป็นเทคนิคของโอเลย ประโยคเหล่านี้นะคะ เป็นการทักทายภาษาอังกฤษที่เราจะเจอได้บ่อยในชีวิตประจำวันเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนำไปใช้ลองใช้กันดูได้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะ บาย.